เป็นอุปกรณ์ระดับน้ำนะครับ หรือว่า leveling นะครับ จาก DeWalt ตัวนี้เป็นของแถมมานะ ไปซื้ออที่ร้าน Jumbo A ซื้ออย่างอื่นที่ Jumbo A แล้วก็เขาก็ให้มา จริงๆเขาให้เสื้อ Stanley ให้หมวกอะไรมาด้วยนะ แล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งในของแถมที่ให้มานะครับ ราคาผมก็ไม่ทราบว่ากี่บาทนะ แต่ลองเอาแท็กชื่อรุ่นไป search ดูก็ได้นะครับ ชื่อรุ่นคือ DWHT สี่สองแปดศูนย์สอง นะครับ ไป search ใน Google ดูก็ได้ว่าถ้าซื้อมันอันเท่าไหร่นะครับนี่เป็นของแถมมา ขนาด หก นิ้วหรือว่า สิบห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กด้วยนะตัวนี้เป็น level ทั้งแบบ horizontal คือแนวนอน แล้ว vertical คือแนวตั้งนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะวางด้านไหนเป็นแนวนอนแนวตั้ง ถ้าแบบนี้ฝั่งนี้คือ horizontal แนวนอน ฝั่งนี้คือ vertical แต่ถ้าวางแบบนี้ด้านนี้คือแนวนอน ด้านนี้คือแนวตั้งนะครับ กล่องก็จะมาเป็นกล่องแบบโชว์ข้างในทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวของระดับน้ำเองก็มีความจำเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างก่อสร้างช่างเหล็กนะครับ โดยเฉพาะช่างเหล็กเนี่ยจำเป็นมากเลยเรื่องระดับ แล้วก็ช่างไม้ก็บางส่วนนะครับผมเป็นระบบกล่องนะครับ Box System Level แบบนี้นะครับ ความแม่นยำอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มอมอ ที่ หนึ่ง เมตรนะครับนะประมาณนี้ แล้วก็จะมีระดับนี่นะอย่างที่ผมบอกว่าเป็น vertical and horizontal rail เป็นระดับน้ำบ่อมีสำหรับใช้งานนะครับ for hands free ก็คือแปะแม่เหล็กมีแม่เหล็กด้วยนะ เดี๋ยวเราลองแกะดูข้างในกันนะครับ อันนี้ก็แพ็กเกจก็ยังซีลมาอยู่เลยนะครับผม ลองดูกันว่าเป็นยังไง จริงๆได้ใช้ไหมก็ไม่มั่นใจนะ เพราะว่าช่างเขาเป็นช่างไม้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับช่างเหล็กมากกว่า แต่ไม่เป็นไรก็อาจจะจำเป็นต้องใช้สักวันหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวเคสกล่องเนี่ยจะเป็นโลหะ น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ก็เป็นเหล็กที่ทำ powder coat สีเหลืองมา เหลืองดำก็เป็นแบรนด์สีประจำแบรนด์เขาอยู่แล้วนะครับ coat มาเรียบร้อยเลย แล้วก็ด้านล่างจะบอกว่าทำในประเทศจีน China นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการปาดเนื้ออลูมิเนียมออก เพื่อเพิ่มความสากเวลาวางแล้วโอกาสมันจะสไลด์หลุดเลื่อนก็น้อยลงนะครับ ด้านบนก็เหมือนกัน มีเหมือนกันสองฝั่งเลยนะครับ ส่วนท้ายก็จะเป็น bumper เป็นยางกันลื่นนะครับ ทั้งสองฝั่งนะเวลาวางก็จะลดการสไลด์ได้นะครับ แบบนี้นี่ก็เหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ค่อยสไลด์แล้ว ส่วนด้านบนเราจะเห็นว่ามีช่องสำหรับสังเกตการตัวระดับน้ำอยู่นะครับ ซึ่ง level มันยังไง เวลาเราวางแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าลองขยายภาพดูนะ เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับอลองขยายดู จะเห็นว่าไอตัวฟองน้ำเนี่ยนะครับไอฟองอากาศเนี่ยมันจะเอียงไปทางขวาเยอะกว่า ทางซ้ายมันจะมีพื้นที่ที่ขีดสีดำมากกว่าเห็นไหมแสดงว่าโต๊ะผมอ่ะมันไม่ได้ระดับนะครับ ถ้าจะให้ได้ระดับก็คือต้องยกด้านนี้ขึ้นอีกนิดนึง มันจะเข้าตรงกลางมากขึ้นนะ แต่ถ้าวางเงี้ยมันจะไปทางด้านนี้มากกว่านะครับ แสดงว่าโต๊ะนะครับ ด้านนี้ด้านที่ด้านซ้ายเนี่ยที่ระดับน้ำมันไม่มาแสดงว่ามันต่ำกว่านะครับ ถ้ายกมันขึ้นมันก็จะมาใช่ไหมครับแต่ถ้ายกให้พอดีก็อย่างนี้ นี่คือระดับสัน แต่ถ้าเกิดเราวาง vertical ก็ได้ด้วยนะครับ เราก็จะต้องดูระดับว่าสามารถจะเลี้ยงมันไว้ได้แม่นแค่ไหนก็คือประมาณนี้ แต่ถ้าอย่างนี้คือเอียงใช่ไหม หรือว่าอย่างนี้ก็คือเอียงถูกปะ ใช้ได้ทั้งคนถนัดซ้ายและขวาสังเกตการง่ายเพราะว่า น้ำมันเป็นสีเขียวนะครับไอ้ท่อเป็นสีเขียวอะ เนี่ยด้านหลังก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ก็มีแม่เหล็กด้วยนะครับอยู่ตรงไหนไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูอ่า แม่เหล็กจะอยู่ตรงสีดำตรงนี้นะครับ มันดูด แม่เหล็กถือว่าแรงเลยแหละ ดูดแน่นมากดู หนึบหนึบนะครับอันนี้เป็นมีดเซรามิกแต่ว่าโครงข้างในเป็นโลหะนะครับ ก็ดูดได้หนึบแน่นหนาสำหรับแปะกับเสาเหล็กคานเหล็กอย่างเงี้ยใช้เป็น hands-free ก็ปึ้งแปะเข้าไปแบบนี้ได้นะครับนี่ก็เป็นระดับน้ำไซส์เล็กใช้ทั้งแนวตั้งแนวนอนได้หมด เล็กๆนะครับ compact ดียิ่งยาวก็ยิ่งแพงนะครับแล้วก็ระดับก็ยิ่งแม่นแต่นี้คือมีระดับอยู่สองระดับแล้วทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ แถมมาราคาเต็มไม่รู้เดี๋ยวถ้ารู้เดี๋ยวค่อยหาลิงก์มาให้นะครับผมเราเจอกันใหม่ episode หน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.